Come on come on ตีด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 ตีมาแล้วลูกเจี๊ยบ
น้องโกคะไปเล่นข้างนอกกันไหม
ไปครับ
โอเค
งั้นเอาของเล่นยกขึ้นเลย
อ่า ขึ้นได้ไหม ระวังทรายหกนะ
ครับอืม
โอเค
ไปลุยกันเลยพี่แอ
ไอ้เว้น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  ค่อยๆลงมานะ
ได้บอได้บอ ได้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 
เราสเก็ตบอร์ดด้วย
ไปไปไป เอาเชือกขาดแล้ว
เอาเชือกขาดแล้ว
โอเค
มาเลยมาเลย
ป้า นี่ทุกคนมีจักรจั่นด้วยนะ
ว้าวก็ขนของลงกันครับ
โอเคครับ จักรจั่น ได้ไหม
โอเค
ไปข้างล่างนิดนึง
เลย
พี่แอมครับกำลังเล่นยูบิกเหรอครับ
ใช่ครับ
แปะเอาแปะไว้ตรงรถให้หน่อยครับน้องก็จะเล่น
โอเค มันแปะไม่ได้ครับน้องโกน้องโกไม่ต้องเล่นหรอกเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตา
โอเคครับ
วางไว้นะ
ตุ้ม ปึ๊บ ตีดตีด ตัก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  ตีดตีด
น้องโก้มาเล่นอันนี้กันไหมครับ
โอเคครับ
มา ใส่หัวก่อน โอเค หนึ่งสองสามเริ่ม โอ้ย
โอ้ย
หัวพี่หลุดก่อนนะ ใช่ได้ไหมโอเคห
หนึ
นึ่ง่
งสอง
สองสาม โอ้
อ้า
ย อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบใช่หนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
หนึ่ง
สองสามเริ่มเย้พี่แอมชนะ
เย้
นี่
พี่แอมมาเล่นรถกันไหมอ่ะ
โอเค รถเต็มเลยค่ะ โอ้ โหเยอะมาก
เอเลย
มีรถดำไหมหารถดำก่อนเดี๋ยวพี่จะเอา
รถดำรถดำ
แมคโคร
นี่ไงรถดำเหมือง
มาเลย นี่เดี๋ยวก็เอาไปเทนะ
ครับ
โอเคไปเลย
โอ้ ตีดตีดตีด สายมาส่งหนึ่งคันรถ วุ่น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 นั่น
ไปเลยไปเลย
ตุ่มตุ่ม
รถถังมาแล้ว
ตับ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  ยังนั่นตุ่ม
ตุ่มโอ้ยอ้าวอะไรเนี่ย
ตุ่ม เอ้ย
อ้าว อ้าวทำไม บ้านเราเป็นอย่างนี้แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวไอ้ลมพัด เร็วๆอ้าว ไอ้ลมตี
โอ้ เฮ้ยนี่ลูกจี๊ดนี่นะ
ลูกอะไรนะ
นี่ ลูกจี๊ด
ลูกเจี๊ยบ <laughs> อืมมีอีกตัวไหมครับน้องโกะ
มีครับสองตัวเลย
นี่ นี่ มันไม่ไป
เพราะว่า
เพราะว่าพื้นมันไม่เรียบใช่เอาล้มแล้วเอ้ยล้มแล้วอ้าว
เอาก็ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วอ้าวของพี่ของพี่แอมหน้าคว่ำไปแล้ว
พี่แอมต้องเลือกข้างล่างตรงนี้
เฮ้ยนี่ถุงอะไรอ่ะพี่แอมอันนี้เป็นถุงเพชรครับโอ้ นี่เยอะแยะเลย
โอ้ เยอะแยะเลยงั้นเรามาติดเพชรแข่งกันครับ
โอเคครับโอเค มาเลือกรถก่อน
เอา
นี่
รถคันนี้
นี่ของพี่แอมเป็นรถดำ
ของเราก็เป็นรถแบบทัลเลอร์
ทันเลอร์มาเริ่มกันเลย
ทัลเลอร์ มา
รถก่อน
ซุ่มก่อนซุ่ม
สุ่มอะไรอ่ะ
เนี่ยก็จะติดเพชรสีม่วงก่อนนะ
ของพี่แอมเป็นสีฟ้า
เพราะว่าพี่แอมชอบสีฟ้า
ใช่
เสียงมันก็จะแบบกรอบเหมือน เอฟ เอ็น อาร์
อะไรอะ
นี่ดู ฟังฟัง
อะไรเหมือนอะไรนะ
S S M R
เอส เอส เอ็ม อาร์ เขามีแต่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ สวยมากเลย
ติดก่อนติด อืม ปกติก็จะติดสติกเกอร์ไม่ค่อยตรง ก็จะติดแบบเอียงเอียงนิดหน่อย <laughs> นี่สวยไหมทุกคน
ว้าว
นี่ของพี่แอม นี่ฟังเสียงอีกรอบ ฟิน
เสียงฟินเวอร์เลยใช่ไหมขอยืมสีม่วงหน่อยนะ
ฟินเวอร์วัง
เสียงฟิน ก็บอก นี่ของพี่แอมเสร็จแล้ว น้องโก๊ะเสร็จยังครับ
ยังครับ
โอ้โห นี่หน้าร้อนต้องมีเสียงจักจั่นด้วย เสียงน่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จยังโก๊ะ โอ้โห
ยัง
อยากกันรถลิเก
เสร็จแล้วครับพี่แอม
โอเค มาเลย มาเลย นี่ เอารถมาวางเลย เดี๋ยวขยับไปข้างหน้าหน่อย โอเค นี่ของพี่แอม
เสร็จแล้ว
ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน ไฟเยอะมาก นี่ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ นี่กระบะนะทุกคน นี่ นี่ของโก๊ะ นี่
นี่ข้างหน้าก็จะเป็นรถเหมือนรถลิเกมาก
แบบ ใช่ เหมือนรถลิเกมาก ไหนลองลิเกได้ไหมครับ
ได้
อ่ะ
ผมเป็นลิเกคนจนฮะ อยู่เมืองบ้านโนนทาพะ
อะไร อะไรต่อ
ลาง
ผมเป็นลิเก
เป็นลิเกคนจนอยู่บ้านเมืองทาพะ
ขอเถอะร้องร้องมั่ว มาเดี๋ยวมาเล่นกันเลย
โอเคครับ
เอาสเก็ตบอร์ดออกก่อนนะ
เป็น
โอเค
อ้าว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  แต่ตรงนี้ นี่จะลังเอารถ
โอ
รถเล็กๆขึ้น้นะคะ อ้าวอ้าวชนตูดกันอีก
เอาไม่เท
อ้าวล่วงอ้าว
อ้าวล่วงไปแล้วก็ ล่วงไปแล้วมาเก็บรถก่อน
อ้าว ไม่เป็นไรจับใส่กล่องเลย
เก็บใส่กล่อง น้องโก้ทำอะไรเนี่ยบ้านไหวขนาดนี้
ลมพัดครับลมแรง
โอ้โหแดดส่องขนาดนี้ไม่ร้อนเหรอน้องโก้
อ้าย
โอ้โห แดดส่องบอกไม่ร้อนโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โกปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายโอ้โห
กดติดตามกดไล ค์
ประตูมีให้ออกไม่ออกเอาตูดออกแล้ว <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย